ตามกันมาติดๆสำหรับจักรวาลคู่ขนานของซีรีส์ Skibidi Toilet อย่าง Skibidi Toilet Multiverse ซีซั่นที่ 7 ของคุณ DOM Studio ในการรวมซีซั่นในครั้งนี้จะประกอบด้วย 3 episode และ 1 Special Episode นั่นก็คือ episode ที่ 26 27 Special Episode และ episode ที่ 28 นั่นเอง ที่สำคัญจะมาพร้อมกับฉากพิเศษที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน สำหรับฉากที่เพิ่มเข้ามานั้น จะเป็นฉากที่มีผลต่อเนื้อเรื่องในตอนถัดๆไปอย่างแน่นอน และในคลิปนี้เราจะมาดูและวิเคราะห์ฉากพิเศษนั้นกันอย่างละเอียด สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay ข้อมูลสถิติจากหลังบ้านพบว่ามีคนดูที่กดติดตามให้กันเพียง 16.3% ดังนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ในคลิปรวมซีซั่นที่ 7 นั้น มีความยาวทั้งหมดประมาณ 20 นาที ซึ่งจากที่นั่งไล่ดูมา เกือบทั้งหมดจะเป็นฉากเดิมที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยกเว้น 1 ฉากสำคัญที่ได้เพิ่มเข้ามา ซึ่งมีระยะเวลาประมาณ 1 นาทีครึ่ง เนื้อเรื่องจะเปิดมาที่ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet กำลังเดินแกะรอยสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่ โดยใช้อุปกรณ์ค้นหาที่มีลำแสงสีเขียว และมี mutant Skibidi Toilet ร่วมเดินทางมาด้วย ในที่สุดเหมือนด็อกเตอร์ก็เจออะไรบางอย่างเข้า ใช่แล้วครับ แล้วนั่นคือฐานทัพของพวก tvman นั่นเอง ที่รู้ว่าเป็นฐานทัพของพวก tvman เพราะว่าเราจะได้เห็น tvman 2 ตัวยืนเฝ้าทางเข้าอยู่ ด็อกเตอร์ที่เห็นแบบนั้นก็ได้ยิ้มออกมาอย่างดีใจ จากนั้นเจ้า mutant Skibidi Toilet ก็ได้หยิบวอลสื่อสารขึ้นมา เหมือนกำลังจะแจ้งให้ใครทราบ แต่ด็อกเตอร์ก็ได้ทำการห้ามไว้ โดยที่หน้าฐานทัพได้มีการรวมตัวกันของฝั่งพันธมิตร ซึ่งจะประกอบไปด้วย Black Cameraman drill man หัวเหลือง และ cameraman ที่มีชุดสีเขียว ซึ่งทั้ง 3 คนนี้เราจะเห็นได้ใน EP ที่ 26 ก่อนที่ Assassin drill man จะให้ทั้ง 3 คนวาร์ปหนีไปก่อน และนอกจากนั้นก็มีนาฬิกาที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ นาฬิกาหัวแก้ว และ TV Woman อยู่ด้วย หลังจากนั้นเราจะได้เห็นยานลำหนึ่งมาลงจอดใกล้ๆ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือแก๊ง clockman ที่ได้หลบหนีออกมาจากการโจมตีของเจ๊มันม่วงใน episode ที่ 27 นั่นเอง ต่อมาหลังจากที่ทุกคนลงจากยาน นาฬิกาหัวแก้วที่ไม่เห็น Chief Clockman จึงได้ทำการถามไปยัง Clockwoman ด้วยท่าทีที่สงสัย แต่ Clockwoman ก็ได้ทำการส่ายหัว ซึ่งก็เหมือนที่เรารู้ว่า Chief Clockman ได้ตายลง หลังจากการถูกสังหารโดยเจ้าหัวนาฬิกาปลุก นาฬิกาหัวแก้ว และนักวิทยาศาสตร์นาฬิกาที่ได้รู้เรื่อง ก็มีท่าทีที่ตกใจ หลังจากนั้น Green Cameraman ก็ได้โชว์หน้าจอ ที่เขียนว่าโจมตีฐานทัพที่ศูนย์ทันที เพื่อบอก Clockwoman แต่พี่ Black Cameraman ก็ได้มาตบไปที่หลังหนึ่งที น่าจะพูดประมาณว่าเจ้าโง่ ดูพวกเขาสิ เพิ่งจะสูญเสียหัวหน้าไป เห็นใจกันบ้างเถอะ Green Camera จึงได้ยกมือขึ้นเกาหัวหนึ่งที จากนั้น Clockwoman ก็น่าจะบอกประมาณว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าไปเอง และ TV Woman ก็ได้พา Clockwoman กับเจ้านาฬิกาหัวแก้ววาร์ปไปในสงคราม อย่างที่เราเห็นในตอนที่ 28 ว่าทั้ง 3 คนไปช่วย Camera Woman ไว้ได้ทันนั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีหมอกสีดำปรากฏขึ้น ซึ่งเป็นหมอกขนาดใหญ่ ใช่แล้วครับ titan Cameraman ของเรานั่นเอง เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ที่ได้เห็น จึงได้รีบหลบไป เพราะถ้าไม่หลบมีหวังได้ลงไปคุยกับร่างมะม่วงแน่นอน หลังจากนั้น titan Cameraman ของเราก็ได้ยกนิ้วให้กับนักวิทยาศาสตร์ clockman และพูดว่า it's time ซึ่งแปลว่าได้เวลาแล้ว จากนั้นนักวิทยาศาสตร์ clockman จึงได้ทำท่าทางโอเคให้ จากนั้นประตูของฐานทัพก็ได้เปิดออก ซึ่งเราคนดูจะมองไม่เห็นนะครับว่ามีอะไรอยู่ในนั้น แต่อยากให้ทุกคนได้ลองฟังเสียง ซึ่งทุกคนที่ติดตามคุณ dom studio อยู่ น่าจะทราบว่ามันหมายถึงเสียงอะไรนะครับ ใช่แล้วครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินน่าจะเป็นเสียงของ titan clockman อย่างแน่นอน ซึ่งเราเคยได้ยินกันมาแล้วในตอนเปิดตัว titan clockman EP ที่ 2 ในช่วงท้าย ใช่ไหมครับ เสียงเหมือนกันเป๊ะ ดังนั้นก็หมายความว่า titan clockman ได้ถูกซ่อมแซมเสร็จแล้ว หลังจากที่หายกันไปถึงประมาณ 5 เดือน ซึ่งคาดว่าใน EP หน้าเราจะได้เห็น titan clockman ตัวเป็นๆอย่างแน่นอน และเป็นที่น่าลุ้นน่าติดตามมาก ว่า titan clockman ในครั้งนี้จะได้รับการอัปเกรดอะไรบ้าง จะคุ้มค่ากับการรอคอยไหม และจะคุ้มค่ากับการที่ต้องเสียสละชีวิตของ Chief Clockman ไหม สรุปเลยนะครับสำหรับฉากพิเศษใน EP นี้ เราจะได้รู้ว่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ได้ทำการสืบมาจนรู้ฐานทัพของ titan tvman และเราจะได้รู้ว่าทุกคนที่อพยพมาจากฐานทัพของ clockman ได้มาลงจอดที่ฐานทัพของ tvman และประเด็นสำคัญต่อไป นั่นก็คือเราจะได้รู้ว่า titan clockman ได้ซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้ว และน่าจะพร้อมออกปฏิบัติภารกิจอีกเร็วๆนี้ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet จะมีแผนการอะไรแอบซ่อนอยู่ เพราะอย่าลืมว่าเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ได้เห็นเหตุการณ์อยู่เช่นกัน แต่ส่วนตัวคิดว่าฉากที่น่าติดตามที่สุด นั่นก็คือฉากการกลับมาของ titan clockman เพราะนอกจากจะต้องทำให้คุ้มค่าสมการรอคอยแล้ว ก็อยากรู้ว่ามันจะคุ้มค่าจริงไหม กับการเสียชีวิตของ Chief Clockman ที่มีพลังมองเห็นอนาคตได้ 10 วินาที รวมไปถึงอยากรู้ว่าที่เจ้าเจมันม่วงมีเคาน์เตอร์ titan จะมาสู้กับ titan clockman ของเราได้ไหม ยังมี titan drill man ที่ตกไปอยู่การควบคุมของเจ๊มันม่วงไปแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้ จะไปอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ ผม chincplay ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ไปก่อนละ บ๊ายบาย